สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หยุดเดี๋ยวนี้ People Go บุกทำเนียบ จี้หยุดใช้พรกฉุกเฉิน หากยังต่ออายุ ภาคประชาชนพร้อมเคลื่อนไหว บิ๊กตู่แจงเหตุที่ต้องต่อ People Go บุกทำเนียบ จี้หยุดใช้พรกพร้อมชวนประชาชนจับตา มติครม. 30 มิถุนายนนี้ หากยังต่ออายุ ภาคประชาชนพร้อมเคลื่อนไหววันที่ 29 มิถุนายน 2563 เวลา 10:20 น.ที่หน้าประตู 3 ทำเนียบรัฐบาล ถนนพิษณุโลก เครือข่าย People Go Network จำนวน 30 คน นำโดยนายเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์ แกนนำ People Go นายจำนงหนูพันธ์ จากเครือข่ายสลัม4ภาค และขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือ P-Move นายยิ่งชีพอัชชานนท์ ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw และนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน จากสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนท.นัดรวมตัวกันใต้คำขวัญ หยุดเลี้ยงไข้ หยุดใช้อำนาจผูกขาดเรื้อรัง ยกเลิกพรกฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อขอให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน โดยการประกาศพรกฉุกเฉิน ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 และขยายระยะเวลาบังคับใช้ จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 โดยมีท่าทีจะขยายเวลาบังคับใช้ต่อไป ซึ่งจากข้อมูลของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 สบค พบว่าเป็นเวลา 34 วันเต็มที่ไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่ในประเทศ การใช้พรกฉุกเฉินในช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ให้อำนาจเพื่อประโยชน์ของรัฐบาลเท่านั้น เพื่อจะบริหารประเทศได้แบบเบ็ดเสร็จ เด็ดขาด และไม่มีการถ่วงดุล ส่วนการป้องกันและควบคุมโรคระบาด เป็นมาตรการที่เดินหน้าตามกฎหมายในระบบปกติอยู่แล้ว ซึ่งหากรัฐบาลมีความจริงใจที่จะป้องกันควบคุมโรคแต่เพียงอย่างเดียว ก็ควรใช้กฎหมายในระบบปกติ หรือถ้ามีความจำเป็นก็ออกแบบกฎหมายใหม่ขึ้นมาสำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 ทั้งนี้ทางเครือข่ายเห็นว่าความจำเป็นที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหมดไปแล้ว และขอเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรียุติการใช้อำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินทันที และในการประชุมครม.ในวันที่ 30 มิถุนายน เพื่อพิจารณาเรื่องนี้ ขอให้สาธารณชนเข้าสังเกตการณ์หรือจะถ่ายทอดสดการประชุม เพื่อให้ประชาชนติดตามและร่วมรับรู้เหตุผลในการตัดสินใจด้วย นายเลิศศักดิ์ยังกล่าวถึงการใช้พรกฉุกเฉินที่ผ่านมาระยะหลังๆเหมือนเห็นประชาชนเป็นเชื้อโรคเพราะถูกควบคุมมากกว่าโควิด -19 หากครม.ยังใช้พรกฉุกเฉินต่อภาคประชาชนก็จะขอออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดแน่นอนโดยย้ำว่าขณะนี้ชัดเจนว่าการใช้กฎหมายปกติสามารถควบคุมโรคได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ล่าสุดนายกรัฐมนตรีแถลงหลังการประชุมสบคชุดใหญ่แจ้งเหตุผลคงพรกฉุกเฉินเพื่อให้แก้ปัญหาได้ทันเวลาย้ำผ่อนคลายระยะ 5 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้มีรายได้น้อยพร้อมยังคงเข้มมาตรการสาธารณสุขบอกรับรองไม่ได้ 100% ไม่มีการแพร่ระบาดอีกขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคนไทย เมื่อเวลา 11:40 น.ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่ว่าสำหรับผลการประชุมมติสบคในวันนี้ตนย้ำว่าเราอยู่ในห้วงเวลาสำคัญแม้ช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกอย่างดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ยังมีความเสี่ยงหลายประการซึ่งได้บอกไปแล้วว่าในระยะแรกและระยะที่ 2 3 4 ต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดและวันนี้จะมีการผ่อนคลายในระยะที่ 5 ซึ่งยังคงมีความเสี่ยงค่อนข้างมากดังนั้นขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนทุกคนและสถานประกอบการต่างๆโดยขอให้ย้อนกลับไปดูว่าในช่วงที่ผ่านมามีการติดเชื้อไม่มากนั้นเกิดจากอะไรซึ่งก็เกิดมาจากมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวดและมีการใช้มาตรการพิเศษโดยเฉพาะมีพรกฉุกเฉินออกมาถึงควบคุมได้ถึงวันนี้ซึ่งเหตุผลที่ทำไมถึงต้องมีตนได้บอกหลายครั้งแล้วว่าแม้มีกฎหมาย 40 ฉบับแต่ละหน่วยงานถือไว้แต่หลายกิจกรรมไม่สามารถดำเนินการได้ทันทีเช่นการเปิดปิดสถานที่ต่างๆหรือการเข้าออกประเทศที่ต้องผ่านขั้นตอนทำให้หลายอย่างอาจไม่ทันต่อเวลาในการแก้ปัญหาจึงต้องมีพรกฉุกเฉินย้ำว่าไม่ปิดกั้นใครทั้งนั้นพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวอีกว่าที่สำคัญในห้วงที่ยังมีการแพร่ระบาดจะเห็นหลายประเทศที่มีการประกอบกิจกรรมมีการรวมตัวทำกิจกรรมของคนจำนวนมากก็มียอดผู้ติดเชื้อสูงดังนั้นจึงจำเป็นต้องพิจารณาตามขั้นตอนโดยในระยะที่ 5 จะมีการผ่อนคลายสถานประกอบการต่างๆรวมถึงการเข้าออกประเทศของนักธุรกิจต่างๆแต่ย้ำว่าต้องมีมาตรการเชิงรุกต้องมีการรองรับในวันข้างหน้าโดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยวการค้าขายและการประกอบกิจกรรมต่างๆโดยในรายละเอียดโฆษกสบคและปลัดกระทรวงชี้แจงเหตุผลถึงความจำเป็นต่อไป อย่างไรก็ตามเหตุผลถึงความจำเป็นในการผ่อนคลายระยะที่ 5 สิ่งสำคัญคือเห็นใจผู้มีรายได้น้อยและผู้ที่ต้องประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว โดยต้องมีมาตรการสำคัญที่จะรองรับเพื่อให้เห็นว่าเรามีความพร้อม แต่ไม่สามารถรับรองได้ 100% เพราะทุกอย่างอยู่ที่คนไทยทุกคนจะร่วมมือกัน ทุกอย่างถึงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทั้งนี้ในช่วงท้ายมีผู้สื่อข่าวถามว่ายืนยันได้หรือไม่ว่าการต่ออายุพรกฉุกเฉินไม่ได้เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเรื่องนี้คนละกาลเทศะกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าและ Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ